หากคุณกำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงสภาพสวยพร้อมใช้งาน Toyota Revo 2.4 E Plus นะครับ คันนี้คือคำตอบแน่นอน ราคาเพียง 559,000 บาทนะครับผม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 10,000 บาท และที่สำคัญคันนี้ไมล์แค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้มาพร้อมล้อแม็กเดิมขอบ 17 แบบนี้เลยนะครับผม แต่ว่ายางเริ่มเสื่อมสภาพเดี๋ยวหายางเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนส่งมอบแน่นอนนะครับผม ห้องโดยสารกว้างขวางออปชั่นครบครัน เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะครับ สบายทั้งในเมืองแล้วก็เดินทางไกลนะครับ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้ได้ใช้งาน รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ แถมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 24 ชั่วโมงทั่วประเทศเลยนะครับ 1 ปี รีบเลยนะครับ รถดีๆ แบบนี้เข้ามาไม่บ่อย สนใจนะครับผม ชมคลิปเต็มนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยรถกระบะมือสองนะครับ วันนี้ผมมีมาแนะนำนะครับ เป็นรถกระบะยอดนิยมที่หลายคนตามหานะครับมาแนะนำกันเลยนะครับ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ Prerunner 2.4 E Plus เกียร์ออโต้ปี 2019 นะฮะ คันนี้นะครับผมมาพร้อมราคาเพียง 559,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะครับ แค่เดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นครับ พิเศษนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสำหรับเลขทะเบียนนครศรีธรรมราชนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม เริ่มต้นเดี๋ยวผมพาชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิม 100%ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะฮะ ครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยตัวไฟหน้าเนี่ยตัว E Plus เนี่ยเราจะได้ในส่วนของไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมไฟ daytime นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว built-in อยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวสีนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินสีบางเดิมโรงงานนะครับผิวพรรณเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงคมสวยนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม ไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็คันนี้เลขไมล์แค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะถือว่าไมล์น้อยมากนะถ้าเทียบกับปีเขานะครับผมเลขไมล์น้อยมากนะถัดมามาดู ในส่วนของเส้นสายด้านข้างฝั่งนี้นะครับยังคมสวยชัดเช่นเดียวกันนะครับรถคันนี้นะครับขออนุญาตย้ำก่อนนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะยังไม่ได้ล้างหรือว่าเอาไปปรับสภาพใดๆ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรอปรับสภาพอยู่นะครับผมนะพาชมสภาพแรกครับกันก่อนเลยนะครับผมคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมขอบ 17 นะครับผมดูแข็งแรงนะส่วนยางที่ติดรถมานะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับก่อนส่งมอบแน่นอนนะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะดูแลเรื่องของเหลวต่างๆนะครับยางช่วงลงช่วงล่างนะครับเราเช็ค QC อีกรอบหนึ่งก่อนปล่อยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมรับประกันโครงสร้างเดิมเช่นเดียวกันนะครับผมจุดเด่นคือโครงสร้างตัวถังเนี่ยเดิมทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะฮะเช็คสภาพสีรอบคันแล้วนะครับบอกได้เลยว่าสีใสสมบูรณ์ประตูเนี่ยไม่ได้มีเปลี่ยนไม่ได้มีถอดมาแน่นอนสีสม่ำเสมอกัน กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับครอบโครเมียมแบบนี้ ติดในส่วนของคิ้วกันสาดให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม มาเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในส่วนของด้านในกันต่อนะครับผม นี่ครับคือสภาพภายในนะสวยๆใสๆสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับผมห้องโดยสารนะครับผมถือว่ากว้างขวางนะฮะคันนี้ได้เกียร์ออโต้นั่งสบายขับสบาย ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 5 คนนะครับแบบเต็มๆเลยนะครับผม นะครับตอนนี้ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะอยู่ในขั้นตอนปรับสภาพอยู่นะก็จะมีรอยหมองๆไปบ้างเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะครับให้ดูแผงประตูเดิมโครงสร้างเดิมกันก่อนนะฮะซีลเดิมประตูไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการเปลี่ยนนะตรงนี้เดี๋ยวไปฟอกไปทำความสะอาดให้ทีนึงนะไม่ต้องห่วงเลยนะฮะกระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ มาร์กสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบรอยอาร์คเดิมโรงงานครบๆสวยๆแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะไม่มีรอยสนิมใดๆพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะครับผมเครื่องเสียงเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เอาไปรับสายวางสายได้นะครับพวงมาลัยสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนี่ครับรับสายวางสายตรงนี้ได้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องนะให้ได้ดูเลขไมล์นะปัจจุบันกันหน่อยนะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์นะฮะยังนิ่งๆแบบนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะดูเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 78,000 โลนะครับก็ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับตัวปีรถที่ใช้งานนะครับคอนโซลด้านหน้ายังสภาพสวยนะครับผมได้จอกลางนะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะฮะเน้นใช้งานทนๆเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับผมนี่สามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบได้มี Eco Power Mode ให้ได้ใช้งานนะครับเบาะผ้าสภาพสวยนะครับนี่เดี๋ยวตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนปรับสภาพอยู่นะฮะก็จะมีรอยหมองๆของเบาะแต่โดยรวมสภาพเบาะถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะตะเข็บด้ายต่างๆไม่มีฉีกไม่มีขาด ในส่วนของเพดานตัวรถนะไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆ clean ๆแบบนี้เลยซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับนี่ครับหัวน็อตคมๆสวยๆสติกเกอร์เดิมหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าทำสีมาขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพามาชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับผมที่ว่ากว้างขวางแล้วก็นั่งสบายนะนั่งได้แบบเต็มๆแบบผู้ใหญ่นะ เต็มๆด้านหลังเนี่ย3คนนั่งได้สบายเลยนะครับผมพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับพื้นที่ legroom เหลือๆมีที่วางแก้วนะในกรณีที่ถ้านั่งไม่เต็ม3คนตรงนี้ก็ดึงลงมาวางแขนวางแก้วได้นะครับ เพดานฝั่งนี้ก็สภาพใสนะครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆซอกประตูเดิมน็อตเดิมนะฮะรอยอาร์คเดิมประตูนะครับผมนี่หัวน็อตคมๆสวยๆเม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงาม แผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำรอยอาร์คนะครับสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบซีลประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับรถรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอนหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังนะยินดีรับซื้อคืน 100% เต็ม ด้านท้ายเขาจะมีในส่วนของสติกเกอร์ Prerunner นะครับก็บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวกระบะยกสูงนะครับผมสำหรับตัว Prerunner คันนี้นะครับผมนี่ครับมาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะสำหรับด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายเปิดปิดง่ายนะครับผมน้ำหนักกำลังดีนะฮะนะครับห้องกระบะด้านหลังนะครับก็สภาพดีไม่มีบุบนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งานนะฮะทางครอบครัวแล้วก็บรรทุกครอบครัวหรือว่าบรรทุกของก็ได้นะครับผมนะครับไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์โลโก้ทุกตัวอักษรมาครบตัวนี้ตัว E Plus เนี่ยอย่างที่บอกไปจะมีในส่วนของกล้องถอยให้นะครับถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่ได้มีให้มีไฟเบรกรุ่นที่ 3 ให้นะครับผมนี่นะท้ายเดิมไม่มีรอยบุบ เนี่ยครับตัวแม็กไลเนอร์สภาพสวยนะครับตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไม่ได้เก็บของออกแต่ว่าอยากให้ดูสภาพดิบสภาพแรกรับของเรารับรถเข้ามาประมาณนี้นะครับโครงสร้างเกรด A นะครับผมรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอนนะรถสวยสภาพแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าหาค่อนข้างยากใครหาอยู่รีบติดต่อมาได้เลยนะครับผม อ่ะมาชมกันต่อในส่วนของแถบฝั่งนี้นะครับผมแผงประตูด้านหลังซ้ายประตูสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยบุบนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์ตตรงประตูอยู่ครบนะที่วางแขนไม่มีช้ำ ซอกเดิมน็อตเดิมนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ mark สีหัวน็อตอยู่ครบประตูไม่เคยแกะซ่อมหรือว่านำมาทำทรงทำสีใดๆนะครับรับประกันนะครับรถไม่เคยผ่านการมีประวัติอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเม็ดอาร์ตตรงประตูด้านหน้าซ้ายเรียงตัวครบๆสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะเรียงตัวครบๆแบบนี้ที่วางแขนนะต้องขออภัยหน่อยมันจะสกปรกนิดนึงเดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่นะครับผมซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะฮะหัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับเป็นของทาง Toyota มาให้อยู่ตรงนี้นะอันนี้เขาติดตั้งเพิ่มมาจากศูนย์ Toyota นะครับผม นะครับซอกประตูด้านหลังซ้ายเดิมเช่นเดียวกันหัวน็อตคมๆสวยๆนะครับคมๆกิ๊บๆแบบนี้ประตูไม่ได้มีการแกะซ่อมทำสีหรือว่าอุบัติเหตุจากด้านข้างมาแน่นอนนะฮะรับประกันโครงสร้างหลัก 100% เต็มนะฮะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อมา เดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ทนทานสุดๆนะครับผมดูจากสภาพแล้วสภาพเดิมมากนะครับไม่มีรอยซ่อมหรือว่าดัดแปลงนะครับระบบต่างๆนะครับเราเช็คแล้วก็ดูแลให้พร้อมใช้งานก่อนส่งมอบแน่นอนนะครับผมนะครับดูครับห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้โครงสร้างเดิมนะครับน็อตไฟหน้าไม่เคยแกะแสดงว่าไฟหน้าเดิมนะครับไม่ได้มีอุบัติเหตุมาคานตรงๆสวยๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับปั๊มเดิมโรงงานปั๊ม R นะฮะคานตรงๆแบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะมีปั๊ม L อยู่นะเช่นเดียวกันนะคานซ้ายขวาสภาพเดิมหมดไฟหน้าฝั่งนี้ไม่เคยแกะซ่อมนะครับในส่วนของเพจนะครับมก.แล้วก็เพจตัวรถอยู่ตรงนี้นะฮะเลขเครื่องเลขตัวถังเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดนำไปตรวจสอบกับตัวหน้าเล่มได้เลยนะครับผม ซีลซิลิโคนต่างๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ดูน็อตนะครับ ไม่เคยมีถูกไม่มีรอยขันรอยแกะนะฮะไม่เคยถูกแกะถูกขยับ แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ในส่วนของรอยอาร์คตรงฝากระโปรงตรงนี้อยู่ครบถ้วนนะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยพ่นสีนะฮะปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ แก้มเดิมนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการซ่อมใดๆแน่นอนนะฮะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะใครที่สนใจนะตัว Toyota Revo Prerunner นะครับผมคันนี้นะครับราคา 559,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ก็ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นนะครับผมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศให้ 1 ปีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับรถกระบะคุณภาพดีแบบนี้มีเข้ามาไม่บ่อยนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับตัว e-Plus เนี่ยนานๆมาทีนะครับเบอร์โทรผมนะครับ 0831318826 สามารถโทรเข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับนัดดูรถตัวจริงได้นะครับรถอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ